มื้อนี้ก็ต่อคลิปคือเก่าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ มาถ่ายภาพด้านทั้ง หน้า ทั้งหน้า ของนาค่ะ ซึ่งก็มี อันนี้ก็ต้นบักม่วงค่ะ ต้นน้อยๆนี่ก็เป็นหน่วยแล้วเด้อค่ะเด้อเป็นหน่วยได้กินสามปีสี่ปีแล้วค่ะเนี่ย มันต้นเขาบ่ใหญ่ นี่ก็ มีต้นสะเดา ปลูก ไว้กินค่ะบักม่วงปลูกไว้สามต้น พอได้กินค่ะ เป็นบักม่วงแก้วบักม่วงบ้านเฮาล่ะค่ะ ปลูกไว้ อันต้นนี่ก็เป็นหน่วยเลยเด้อค่ะเป็นหน่วยพร้อมหมู่แล้วบ่ใหญ่ เอาเม็ดปลูกแล้วค่ะเนี่ยบ่ได้บ่ได้ใส่กิ่งตอนค่ะ เอาเม็ด เอามาเพาะปลูกเองค่ะ ได้กิน หน่วยมาสองสามปีคือกันค่ะเนี่ยต้นน้อยๆนี่ แล้วใหญ่ นี่ก็ ถนน ซึ่งเพิ่นตัด มาผ่านนาผ่านไอ้หน้านามาค่ะ ก็ตัดผ่านหน้านามา แล้วก็ปลูกต้นไอ้ ขี้เหล็กค่ะไว้ เลาะรั้ว ขี้เหล็ก ไว้เลาะรั้ว ไว้ให้พี่น้องไทบ้านเพิ่นเวลาเดินมา ก็ต้นม่วงพันธุ์เดียวกันล่ะค่ะพันธุ์บักม่วงแก้วเราค่ะ เวลาไทพี่ไทน้องเพิ่น ย่างมานำหนถอกหนทางหรือเพิ่นขี่รถมาผ่านมาหยังเพิ่นเห็นก็เพิ่น ขอเพิ่นขอเก็บไปกินเราก็ บ่ได้ว่าหยังค่ะคือ ปลูกไว้เพื่อ ให้เพิ่นได้กินนำเราค่ะ นี่ก็คือถนนแยกออกมาจากถนนใหญ่ค่ะ รอบๆนี่ฝั่งทางนี้ก็มีแต่ป่าอ้อยค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดอ้อยกันค่ะ อีกบ่โดนค่ะเพิ่นก็จะมาตัดแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็คือช่วงตัดอ้อยค่ะ อ้อยเข้าโรงงานค่ะ โรงงานก็พู้นละ อำเภอภูเขียวค่ะ โรงน้ำตาลภูเขียว แล้วก็ปลูก ไม้ดอกไม้ประดับ ค่ะอันนี้ก็ต้น ทองพันซัง เราก็เอาไว้เก็บดอกไม้บูชาพระ บูชาหิ้งพระยามมื้อแลงต้นดอกคูณค่ะเพิ่งปลูกบ่ทันใหญ่ นี่ค่ะสภาพป่าอ้อยเพิ่นค่ะ ป่าอ้อย ไทบ้านเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ด เกษตร ของเพิ่นก็คือการ เฮ็ดอ้อยกับการทำนาค่ะ สองข้างทางนี่ก็มีแต่ป่าอ้อยเนาะค่ะเนาะ อ้อยเพิ่นก็งามค่ะ ด้านทางนี้นี่เพิ่นจะใช้รถค่ะใช้รถตัด รถมาตัดอ้อยทุกปี แต่ด้านทางนี้นี่เพิ่นสิใช้แรงงานคนค่ะ สำหรับ ไร่ทางนี้เพิ่นใช้แรงงานคน เพิ่นยามอีกบ่โดนค่ะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเพิ่นก็มาลงตัด คือเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นรอไอ้โรงงานเปิดค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้ตัด ใช้แรงงานคนก็เป็นตาม่วนตาม่วนเนาะค่ะเนาะเห็นเพิ่น ค่ะนี่ก็คือถนนเชื่อมหมู่บ้านค่ะ จะผ่านหน้านาพอดี เป็นถนนเชื่อมหมู่บ้านค่ะ มัน ก็ เชื่อมออกมาจากถนน อันถนนที่ว่าถนนใหญ่ก็เชื่อมคือกันค่ะเชื่อมหมู่บ้านคือกัน ก็เป็นถนน ลูกรังค่ะ ลูกรัง นี่ค่ะ สภาพ คือด้านทางหน้า คือเสาไฟฟ้าก็จะมา สุดอยู่ นาเรานี่ล่ะค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ไทบ้านเพิ่นก็ต่อ ต่อเอาเฮ็ดเองค่ะเพิ่นเพิ่นต่อเอง ต่อสายไฟ ต่อไฟฟ้าเพิ่นเอาไปใช้ในนาเพิ่นคือกันค่ะ ค่ะ เนี่ยเข้ามาเราก็ ค่ะคือสภาพอยู่นา ก็มีที่นั่งพักเล่นเสริมเย็น เบิ่งสระน้ำ ปลาปล่อยในสระก็ บ่เคยเอาขายจักเทื่อหรอกค่ะแจกตั้งแต่บ้านเพิ่นกิน ผู้ใดเพิ่น ไทบ้านเพิ่นมาเห็นเพิ่นมานี่เพิ่น ก็ขอค่ะเพิ่นขอจั่งซี้เราก็ให้เพิ่นจับเอา ผู้ลางคนเพิ่นก็เอา แหมั้งให้เอาแหแหติฮึ เออเอาแหมาหว่าน น้ำเลิกเลิกเพิ่นก็หว่านได้ เพิ่นก็ลงใส่ด่างใส่มองค่ะ เพิ่นก็พอได้ไปกินอยู่เดะ เพราะว่าเราปล่อยปลาหลายอย่าง ปล่อยปลานิล ปลาตะเพียน มีปลาพื้นบ้านก็พวกปลาข่อปลาดุกปลาเข็งนี่ล่ะค่ะมันปนอยู่ในหั้นมันเป็นปลาธรรมชาติมันลงของมันเอง คือถ่ายทำ พื้นนาแล้วก็รอบรอบนาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต้นแคป่าค่ะ ที่อยู่ข้าง สานี่ล่ะค่ะ เราปลูก ต้นแคป่าค่ะ ปลูกไว้ สะเดาหน้าบ้าน นี่ล่ะค่ะ นี่เราก็เพิ่ง เพิ่งปลูกค่ะ เพิ่งปลูก ได้คูนต้นเดียว <laughs> ต้นคูน แล้วก็นี่ล่ะค่ะ ผักต้นขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็ก ที่บ้านเพิ่นก็มาขอเก็บเรื่อยค่ะ ช่วงหน้าแล้งนี่ล่ะค่ะ เพิ่น เก็บขี้เหล็กแกง เพิ่นก็ขุดคลองเลาะ ป่าอ้อยเป็นของเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่า คันเพิ่นบ่เฮ็ดจั่งซี้น้ำมันก็ ท่วมป่าอ้อยเพิ่นค่ะ ท่วมอ้อย เพิ่นก็ต้องเฮ็ดคลองระบาย ระบายน้ำออกจากสวนอ้อยเพิ่นค่ะ ก็คือถนนหนทาง ซึ่งไปทางพู้นก็คือป่ายูคา ทางตะเวนออกค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ